สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ EP วันที่ 6 มีนาคมนะคะ 2568 วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณาอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดรับชมแล้วชื่นชอบองค์ไหน สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0979866621 นะคะ รูปไลน์นะคะจะเป็นรูปตัวหนูเองนะคะ ถือโทรศัพท์อยู่หน้ากระจกใส่เสื้อยีนนะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปก็ทักมาดูภาพนิ่งได้เลยนะจ๊ะ พระในวันนี้เปิดให้เช่าบูชาที่ 300 ส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทยนะคะ หรือถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่ม 50 นะคะ ไม่ว่ารับกี่องค์ก็บวกเพิ่มแค่ 50 นะคะ แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงไม่ปิดเล่นนะคะ เห็นใจแม่ค้าด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์ที่1เลยนะคะ องค์ที่1นะคะ เป็นเหรียญ พระมหาชนกในหลวงร9นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่1นะคะ พร้อมกล่องนะคะ พี่ๆองค์ที่1ต่อไปองค์ที่2องค์ที่2เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ พระสมเด็จนะคะ เป็นองค์ที่สอง ต่อไปองค์ที่สามนะคะ องค์ที่สามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ค่ะพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นองค์ที่สาม ต่อไปองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่พระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ ค่ะพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ เป็นองค์ที่สี่ ต่อไปองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าพระสมเด็จนะคะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่5นะคะพี่ๆพระสมเด็จ ต่อไปองค์ที่6นะคะ องค์ที่6เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิม ด้านหลังนะคะ เขียนว่าวัดหนองโพ พ.ศ. 2482 นะคะ ค่ะ หลวงพ่อเดิมนะคะ องค์ที่6นะคะ ต่อไปองค์ที่7นะคะ องค์ที่7เป็นเครื่องรางนะคะ แพะ เนื้อทองผสมนะคะ ค่ะ แพะนะคะ เป็นองค์ที่7นะคะ ต่อไปองค์ที่8นะคะ องค์ที่8เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ วันนี้หนูอ่านให้ดูเร็วหน่อยนะคะพี่ หนูกลัวโทรศัพท์ดับกระทันหัน ค่ะ องค์นี้นะคะ พระปิดตาองค์ที่8นะคะ ต่อไปองค์ที่9นะคะ องค์ที่9เหรียญพระอุปชารอดนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะเหรียญพระอุปัชฌาย์รอดนะคะ เป็นองค์ที่9นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่10นะคะ องค์ที่10พระสมเด็จนะจ๊ะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้องค์ที่10นะคะ ต่อไปองค์ที่11นะคะ องค์ที่11เป็นเหรียญที่ระลึกครบ8รอบหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ค่ะองค์นี้นะคะเป็นองค์ที่11นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่12องค์ที่12เป็นเหรียญ พ่อแก่นะคะ เป็นเหรียญพ่อแก่ ไม่ทราบที่นะคะ เขียนว่าพ.ศ. 2513นะคะ ด้านหลังนะคะเป็นกองเพลนะคะ ที่ระลึก พิธีไหว้ครูนะคะ ค่ะเหรียญพ่อแก่นะคะ องค์ที่12ต่อไปองค์ที่13นะคะ องค์ที่13พระนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ค่ะพระนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เป็นองค์ที่13นะคะ ต่อไปองค์ที่14นะคะ องค์ที่14เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่14นะคะ ต่อไปองค์ที่15นะจ๊ะ องค์ที่15เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะ ฝังตะกรุดนะคะ ค่ะ หลวงพ่อทวดนะคะ เป็นองค์ที่15นะคะ ต่อไปองค์ที่16นะคะ องค์ที่16พระกรุสนิมแดงนะคะ ค่ะพี่ๆองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่16นะคะ ต่อไปองค์ที่17นะคะ องค์ที่17หลวงพ่อวัดปากน้ำพร้อมกรอบนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ หลวงพ่อวัดปากน้ำองค์ที่17นะคะ ต่อไปองค์ที่18นะคะ องค์ที่18หลวงปู่สุขเนื้อผงยานะคะ ค่ะหลวงปู่สุขนะคะ เป็นองค์ที่18นะคะ ต่อไปองค์ที่19นะคะ องค์ที่19เป็น พระปิดตาจุ่มรักนะคะ พระปิดตาจุ่มรัก ค่ะพระปิดตาองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่19นะคะ ต่อไปองค์ที่20นะคะ องค์ที่20เป็น เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 20 นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 21 นะคะ องค์ที่ 21 เป็นพระอุปคุตนะคะ พระอุปคุตหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะ ค่ะ พระอุปคุตนะคะ เป็นองค์ที่ 21 นะคะ ค่ะพี่ๆวันนี้ก็ให้ดูครบทุกองค์แล้วนะคะ ถ้าหากชื่นชอบองค์ไหนนะคะ แอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ เบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ เปิดให้เช่าบูชาที่ 300 ส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทย ถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางบวก 50 บาทนะคะ แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงไม่ปิดเล่นนะจ๊ะ เห็นใจแม่ค้าด้วยนะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปทักมาดูรูปภาพนิ่งได้นะคะพี่ๆ ฝากติดตามทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะคะ เวลาประมาณเกือบๆ 1 ทุ่ม 6 โมงครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ